เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับคลิปล่าสุดของซินวาแม็กเซสครับดาวเตะลูกครึ่งไทยเวลที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ปีล่าสุดเนี่ยนะครับถึงขั้นทำเอาเซอร์เด็ดทึ่งว่าเด็กคนนี้ของแท้เป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับพร้อมอัปเดตสถานการณ์นะครับข่าวของไมคอนเนี่ยดังไกลถึงเวียดนามครับเวียดนามตะลึงครับไทยทำได้อย่างไรครับสร้างนักเตะนะครับจนสามารถไปเซ็นสัญญากับสโมสรระดับโลกอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จนะครับคลิปนี้มีคำตอบด้วยนะครับเพราะว่าคนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีก็คือโค้ชเฮงวิทยาลหกุลนักเตะไทยหนึ่งเดียวที่เคยเล่นในลีกของเยอรมันออกมาพูดเรื่องนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมขอมาปิดท้ายค่าสัมประสิทธิ์ของฟุตบอลไทยในระดับเอเชียครับสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีนะครับสำหรับคลิปล่าสุดที่มีการอัปเดตความสามารถของซินวาแม็กเซสครับดูการพลิกบอลจังหวะนี้ครับรวมไปถึงสปีดต้นที่รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวครับถึงขั้นที่ว่ากันว่าคลิปนี้เนี่ยยืนยันกันเลยครับว่าเป็นหลักฐานสำคัญครับว่าคุณภาพของนักเตะจากอะคาเดมี่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างซินวาแม็กเซสครับทั้งจังหวะการพลิกบอลและสปีดที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลยทีเดียวครับงานนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเป็นอย่างมากครับว่าทำไมนักฟุตบอลรายนี้ถึงกำลังกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในแคมป์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ณปัจจุบันกำลังเตรียมทีมครับลงแข่งขันในรายการฟุตบอล ยูสิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแน่นอนครับคนที่ให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีที่สุดณตอนนี้คงหนีไม่พ้นเซอร์เด็ดจเด็ดมีลาภในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมรุ่นนี้ครับ คือต้องบอกเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับเซอร์เด็ดจเด็ดมีลาภเนี่ยหลายคนก็อาจจะติดตากับความสำเร็จที่แกเคยนำชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยคว้าแชมป์ไทยลีกเป็นสมัยแรกของสโมสรนะครับหรือแม้กระทั่งติดตากับการทำงานร่วมกับสโมสรใหญ่ๆในประเทศไทยอย่างการท่าเรือหรือแม้กระทั่งก็มีบางช่วงบางตอนที่แก ไปทำทีมอย่างสงขลายูไนเต็ดนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วครับคุณผู้ชมเซอร์เด็ดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่คร่ำหวอดอยู่ในฟุตบอลระดับเยาวชนของไทยมาอย่างยาวนานแกเนี่ยมีบทบาทในการสร้างและก็พัฒนานักเตะเยาวชนขึ้นมาติดทีมชาติไทยหลายคนแล้วนะครับแต่เคสนี้น่าสนใจนะครับจากการเปิดใจให้สัมภาษณ์ล่าสุดของตัวเซอร์เด็ดที่ออกมาพูดอย่างชัดเจนถึงความแปลกใจ กับนักเตะอย่างซิลวาแม็กเซสนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทยเวลซึ่งมาร่วมคัดตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเซอร์เด็ดบอกแบบนี้ครับแม็กเซสเป็นนักเตะที่ทักษะดีมากแม้ว่าตอนนี้น้องอายุแค่ สิบสี่ ปี นั่นหมายความว่าแม็กเซสเนี่ยสามารถเล่นกับทีมชาติไทยรุ่น ยูสิบเจ็ด ได้ถึงสองรอบนะครับแล้วเซอร์เด็ดก็ พ่นคำคมออกมาว่าโหไม่แปลกใจเลยที่ทำไม สโมสรใหญ่ระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงเซ็นสัญญากับเขาก็ถือว่าเป็นการยืนยันการันตีได้เป็นอย่างดีนะครับว่าเฮ้ยถ้าจะมีนักเตะในระดับเยาวชนที่เข้ามาในแคมป์แล้วเซอร์เด็ดถึงขั้นเอ่ยปากพูดแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะแน่นอนนะครับมันก็เหมือนเป็นการนะครับปลุกเร้าให้แฟนบอลไทยครับได้ให้ความสนใจนะกับทีมเยาวชนทีมชาติไทยอีกหนึ่งรุ่นที่ เรียกว่าเตรียมทีมนะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อล่าตั๋วไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกนะครับแม้ว่าโอ้โห สายที่ทีมชาติไทยอยู่ด้วยเนี่ยจะพูดว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับอีกหนึ่งชาติที่แข็งแกร่งเรื่องฟุตบอลระดับเยาวชนอย่างอุซเบกิสถานหรือแม้กระทั่งทีมชาติจีนก็ตามแต่นะครับเมื่อเราเนี่ยโอ้โหได้เพชรเม็ดงามมาขนาดนี้ประกอบกับนักเตะทีม ยูสิบเจ็ด ชุดนี้เนี่ยผมว่าหลายคนคุ้นเคยแหละนะครับได้เห็นฟอร์มมาตั้งแต่ในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนไล่มาจนถึงระดับเอเชียรอบคัดเลือกแล้วเนี่ย คงก็ต้องพูดนะครับได้คำเดียวว่ามาดูกันยาวๆนะครับว่าสิ่งที่แฟนบอลไทยนะครับอยากจะเห็นถึงความสุขนะครับถึงเป้าหมายในระดับเอเชียที่จะไปได้ไกลกว่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับซึ่งโอ้โหพอผมเห็นข้อมูลนี้ก็ต้องบอกว่าเออจริงๆเนี่ยประเด็นเรื่องของการที่ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับได้นักเตะเยาวชนที่มาจากสโมสรระดับโลกมาร่วมทีมเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ฮือฮาไม่หยอกกันเลยทีเดียวนะแต่ต้องมาดูกันว่าพอลงสนามจริงๆแล้วนะครับฟินวาแม็กเซสเนี่ยจะสามารถนะครับ ระเบิดฟอร์มให้ทีมงานสตาฟโค้ชได้เห็นมากขนาดไหนเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยมีรายงานยืนยันออกมานะครับว่าโอ้โหทีม ยูสิบเจ็ด ชุดนี้เนี่ยเล่นใหญ่มากนะครับเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยถือว่าชัดเจนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภครับมีการเปิดเผยออกมาในช่วงที่ทีม ยูสิบเจ็ด เนี่ย ไปเก็บตัวที่ Aspire Academy ก่อนเปิดฉากศึกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับก็ได้มีการวางแผนนะครับอุ่นเครื่องเพื่อจำลองสถานการณ์จริงไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องกับคีร์กิสถานซึ่งมีสไตล์ที่คล้ายกับอุซเบกิสถานนะ รวมไปถึงนะครับจะมีการอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์นะครับซึ่งเป็นทีมจากตะวันออกกลางซึ่งมีสไตล์คล้ายกับซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็หลังจบโปรแกรมอุ่นเครื่องที่กาตาร์เนี่ยทีมชาติไทยจะเข้าสู่ซาอุดิอาระเบียโดยในวันที่สามสิบมีนาคมเนี่ยยังมีการ วางโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมแกร่งอย่างญี่ปุ่นด้วยเพื่อเป็นการจำลองการแข่งขันกับทีมชาติจีนเพื่อทดสอบระบบครั้งสุดท้ายเห็นไหมครับว่าโห การเตรียมงานในครั้งนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะครับเรียกว่าห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวล่ะนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด นะครับจะมีคิวเจอกับอุซเบกิสถาน ในวันที่สามเมษายนก่อนที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียในวันที่หกเมษายนนะครับแล้วก็จะเจอกับจีนในวันที่สิบเมษายนครับมาดูกันว่าโปรเจกต์ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับแต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะผมเนี่ยกำลังจะเข้า สู่อีกหนึ่งประเด็นที่เฮ้ย มันเป็นข่าวใหญ่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ตอนนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงมากๆเลยที่เวียดนามถึงขั้นที่เวียดนามเนี่ย ตะลึงสุดๆกับข่าวนี้นะครับกับข่าวสะเทือนวงการนะครับที่ทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยประกาศเซ็นสัญญาอาชีพกับไมคอนคาโดโซแนวรุก เยาวชนจากประเทศไทยเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรื่องนี้เป็นประเด็นฮือฮาในประเทศไทยแล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะมากนะครับแต่ว่าฝั่งเวียดนามเองเนี่ยออกแนวทึ่งแล้วก็ตะลึงเกี่ยวกับเคสนี้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นสำคัญก็คือมันอยู่ที่ตัวของไมคอนคาโดโซเนี่ยนะครับถูกนำเสนอข้อมูลนะครับรายงานชัดว่าตัวของไมคอนเนี่ย ขอบคุณนะครับแล้วก็ให้เครดิตนะครับ Academy อย่าง เอส ที วี Academy นะครับที่คอยดูแลเขามาตลอดรวมไปถึงคนไทยทุกคนด้วยอะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ที่ ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแหละนะครับและแน่นอนเวียดนามเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเคสนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าไมคอนคาร์โดโซแม้ว่าจะไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยคือน้องเกิดที่บราซิลนะครับแต่ก็มาพัฒนาฝีฝีเท้าและก็เติบโตที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สองขวบนะครับแล้วก็สามารถฝึกฝนเป็นนักฟุตบอลพัฒนายกระดับพูดภาษาไทยได้ดีนะครับแต่ปัญหาที่เวียดนามนะครับตะลึงก็คือ โอ้โห ไมคอนเนี่ยนะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสายเลือดนะครับเป็นคนไทยตามเงื่อนไขที่เราได้เห็นในปัจจุบันเนี่ย ทางเวียดนามเองก็รู้สึกประประหลาดใจแล้วก็แปลกใจว่าโหเคสของไมคอนเนี่ยนะอยู่ไทยแล้วก็ ยกระดับได้ขนาดนี้นะครับไปสู่ Academy ระดับโลกอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้เนี่ยนะครับมันต้องมีอะไรดีนะครับเวียดนามเองเสียดายเลยผมคิดว่าเคสเนี้ยมั่นใจมาก ถ้าไมคอนคาโดโซเนี่ยนะครับไปเกิดและเติบโตในเวียดนามเนี่ย แล้วถ้าทำได้ระดับเนี้ยผมว่าเขาน่าจะโอนสัญชาติกันอย่างรวดเร็วนะอันนี้เป็นเคสหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกเวียดนามก็พยายามนำเสนอว่าไทยอ่ะไม่ได้มีแนวคิดในเรื่องของการโอนสัญชาติคล้ายๆกับเวียดนามที่โอนเหงียนซวนซอนมาติดทีมชาติเลยทำนองนี้นะครับไทยยังคงแนวทางในเรื่องของการเน้น นักเตะลูกครึ่งเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสหรือแม้กระทั่งพาทิกกูตาฟสั้นมา ซึ่ง ถ้าจะพูดกันแบบตรงตรงมาเนี่ยเคสของไมคอนเนาะ คนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีนะครับในระดับหนึ่งเลยก็คงหนีไม่พ้น บุคลากรไทยที่เคยไปค้าแข้งในลีกของเยอรมันซึ่งใน list ก็มี เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ก็คือในส่วนของโค้ชเฮง วิทยาลหกุลนะครับที่ล่าสุดเนี่ยนะครับแกออกมา พูดถึงเคสของไมคอนนะครับว่าทำไมถึงแตกต่างจากเด็กไทยนะครับทั้งที่ไมคอนเองเนี่ยนะครับพูดภาษาไทยได้แล้วก็ เติบโตในประเทศไทยตั้งแต่สองขวบเอออันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีมันมีปริศนาอะไรที่เราไม่รู้แน่นอนอะนะครับคำว่าบราซิลมันก็อาจจะ ค้ำอยู่ในเอ่อเรื่องของเครดิตนักเตะได้นะครับแต่เออมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างทั้งที่ ตัวของอ่าไมคอนเองก็ก็มาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วก็มาเรียนรู้ทักษะในประเทศไทยนาน โค้ชเฮงให้ความคิดเห็นได้น่าสนใจนะครับว่าทำไมไมคอนถึงไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับโค้ชเฮงบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นทักษะฟุตบอลเขาดูจะ หลายๆอย่างนะครับซึ่งเด็กไทยอ่ะไม่มีสิ่งที่เขาต้องการเขาในที่นี้ก็คือสโมสรบาเยิร์น โค้ชเฮงบอกว่า เช่น ความกระหาย ความกระตือรือร้น การ balance ต่างๆและสำคัญคือจินตนาการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไมคอนจะได้เซ็นสัญญาในยุโรปและทำไมเด็กไทยถึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาดูคุณสมบัติตรงนี้ถ้าเด็กไทยมีตรงนี้ก็มีโอกาสนั่นเองครับชัดเจนมากครับกับคำตอบของโค้ชเฮงก็เป็นสไตล์ของแกนะคือก็อย่างที่บอกว่าเด็กไทยยังขาดอีกหลายอย่างคือไม่ใช่เรื่องของทักษะเออพูดตรงนะครับเพราะว่าผมดูแล้วที่ที่โค้ชเฮงแกบอกก็คือ เรื่องความกระหายความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ balance ต่างๆรวมไปถึงจินตนาการเอออันนี้ก็น่าสนใจนะอาจจะเป็นด่านต่อไปของเด็กไทยเราก็ได้นะครับผมเชื่อนะครับว่าเราทำได้นะครับค่อยๆสร้างค่อยๆพัฒนากันไปนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะโอ้ช่วงนี้ต้องบอกว่าขอขยับมาพูดถึงทีมระดับเยาวชนหน่อยนะเพราะทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยกว่าจะมีความเคลื่อนไหวแบบเต็มๆก็ต้องรอในช่วงเดือนมีนาคมแต่ขอปิดท้ายกันประเด็นนี้หน่อยนะครับหลายคนรออยู่ <laughs> เรื่องของค่าสัมประสิทธิ์นะครับในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับแหละว่าแฟนบอลไทยหลายคนรู้สึกผิดหวังเยอะเพราะว่าเอาตรงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยสี่สโมสรที่มาเล่นถ้วยเอเชียก็คือบุรีรัมย์ใน เอ ซี แอล Elite แล้วก็สามทีมใน เอ ซี แอล ทู เนี่ยนะครับ ในระดับถ้วยรองเนี่ยไปกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงคอกเมืองทองหรือแม้กระทั่งการท่าเรือ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่หลายคนเฝ้าใฝ่ฝันว่าเฮ้ยถ้าไทยอยากจะเก็บค่าสัมประสิทธิ์แซงจีนเนี่ย มันก็ควรจะต้องเป็นเงื่อนไขที่บุรีรัมย์เข้าสู่รอบนะครับน็อกเอาท์ใน เอ ซี แอล Elite ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าไอ้เงื่อนไขที่สองสโมสรไทยใน เอ ซี แอล ทู เข้ารอบแปดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับซึ่งสรุปสถานการณ์ล่าสุดและกันนะครับกลายเป็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ทางฝั่งสโมสรจากมาเลเซียครับถือว่าสร้างชื่อได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือยะโฮดารุทาซิมนะครับที่ เข้ารอบนะแล้วก็ณตอนนี้ทำให้สถานการณ์ค่าสัมประสิทธิ์ของลีกมาเลเซียเนี่ยแรงมากนะครับถึงขั้นแซง ออสเตรเลียขึ้นไปเป็นท็อปห้าในโซนเอเชียตะวันออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับไม่แปลกใจที่ออสเตรเลียจะหล่นเยอะขนาดนี้นะครับหล่นมากๆเลยนะครับนี่ถ้าเกิดซิดนีย์แพ้แบงคอกนี่หนักกว่านี้อีกนะแต่ว่าแบบเขาโชคดีที่โอ้โหแบงคอกมาเหลือผู้เล่นน้อยกว่าในช่วงเวลาสำคัญแล้วก็แซงชนะได้สำเร็จนั่นเองส่วนสถานการณ์ของบอลไทยเราก็ต้องบอกเล่ากันแบบตรงไปตรงมานะครับสำหรับผลเสมอของบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ ส่วนที่แบงคอกเสมอในเกมเนี่ยนะครับมันก็ได้ค่าสัมประสิทธิ์อยู่แต่ระยะห่างที่ตามลีกจีนอย่างไชนีสซูเปอร์ลีกนะครับก็ยังคงถูกห่างออกไปนะครับจากเดิมเนี่ยเราตามอยู่ สองจุดหก เนาะตอนนี้เป็น สามจุดหก เพราะว่าลีกจีนเองก็สามารถตีตั๋วเข้าสู่รอบ น็อกเอาท์ของ เอ ซี แอล Elite ได้ถึงสองทีมเช่นกันนะครับส่วนที่แรงขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสนะผมพูดได้เลยเวียดนามอาจจะโดนแซงได้นั่นก็คือลีกของสิงคโปร์อย่าง Lion City Sailors หลังจากที่เป็นฝ่ายเอาชนะเมืองทองสี่ประตูต่อศูนย์เนี่ยสกอร์รวมสองนัดเจ็ดต่อสองเนี่ยผ่านเข้ารอบแปดของ เอ ซี แอล ทู ได้สำเร็จเนี่ยนะครับตอนนี้ลีกสิงคโปร์ก็ขยับมาติดลีกเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตและเอเชียอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ